ดูนาวค่ะ บอกวิธีการดูแลสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ รักษาร่างกายให้อบอุ่นเยี่ยมมากค่ะ ไม่อาบน้ำดึก ใช่ อาบน้ำดึกจะทำให้เป็นหวัดนะคะสวมใส่แมสทุกครั้งค่ะ เยี่ยมค่ะ เยี่ยมมากๆค่ะ ทานวิตามินบำรุงร่างกาย ขอบคุณสำหรับทุกคำตอบค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องเกลือค่ะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกชนิดของเกลือได้นะคะ ซึ่งเกลือนี้จะเกิดจากการผสมระหว่างกรดกับเบสค่ะ และนักเรียนจะต้องสามารถคำนวณเกี่ยวกับเกลือที่เกิดขึ้นได้ part แรกในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเกลือก่อนค่ะ ว่ากรดกับเบสรวมกันได้เกลือชนิดไหนบ้างนะคะ ปฏิกิริยาระหว่างกรดและเบสค่ะ กรดกับเบสเมื่อทำปฏิกิริยากันจะได้เกลือและน้ำค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ เราจะต้องได้น้ำ1โมเลกุลเสมอค่ะ ปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสนะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ กรณีแรกค่ะ ถ้ากรดกับเบสทำปฏิกิริยากันหมดพอดี จะได้เกลือบวกน้ำค่ะ เวลาเขียนเราก็เขียนกรดบวกเบส ได้เป็นเกลือบวกน้ำค่ะ สารละลายเกลือที่ได้จากปฏิกิริยาจะเป็นเกลือกรด เกลือเบส หรือเกลือกลาง ขึ้นอยู่กับกรดกับเบสชนิดนั้นๆนะคะ เกลือมีเกลือชนิดไหนบ้าง ก็จะมีเกลือกรดค่ะ เกลือเบสค่ะ เกลือกลาง แล้วก็ เกลือที่ทำหน้าที่เป็นบัฟเฟอร์ค่ะ เกลือแต่ละชนิดจะเกิดการแตกตัวและทำปฏิกิริยากับน้ำเรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสค่ะ ทำให้สารละลายแสดงสมบัติเป็นกรดกับเบสค่ะ เรามาดูชนิดแรกค่ะ ถ้ากรดแก่กับเบสแก่เกลือที่ได้จะเป็นเกลือกลางค่ะ กรดแก่กับเบสแก่ได้เกลือกลางนะคะ อันที่สองค่ะ กรดแก่กับเบสอ่อน อะไรแก่คะ กรดแก่ใช่ไหม พอกรดแก่เกลือที่ได้ก็จะเป็นเกลือกรดค่ะ อันที่3ค่ะ กรดอ่อนกับเบสแก่ อะไรแก่คะ เบสแก่ใช่ไหมคะ เบสแก่ก็เลยกลายเป็น เกลือเบสค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ กรดอ่อนกับเบสอ่อนยังบอกไม่ได้นะคะว่าเขาเป็นเกลืออะไร เราจะต้องคำนวณก่อนค่ะ แล้วเราค่อยมาดูว่าสุดท้ายแล้วอะไรที่เป็นตัวเหลืออะไรที่เป็นตัวหมดนะคะ แล้วเราก็จะต้องมาบอกทีหลัง เดี๋ยวเราจะไปเรียนในช่วงของการคำนวณนั่นเองค่ะ เรามาดู 5 ข้อนี้กันนะคะ ให้ระบุว่าข้อต่อไปนี้เป็นกรดแก่ เบสแก่ กรดอ่อน เบสอ่อน หรือว่าเขาทำหน้าที่เป็นเกลือ ถ้าเขาทำหน้าที่เป็นเกลือ แล้วเขาเป็นเกลือประเภทไหน เป็นเกลือกรด เกลือเบส หรือว่าเกลือกลางค่ะ ตัวแรกค่ะ แยกออกมาได้เป็น NH4 บวกกับ OH ลบ ว้าว เห็นแบบนี้ OH ลบ แสดงว่าเขาทำหน้าที่เป็นเบสค่ะ ใช่เบส 11 ตัวที่ครูให้ท่องไหม ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าเป็นเบสอ่อนค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ K ตัวนี้ค่ะ เป็น K บวกค่ะ กับ CN ลบค่ะ K บวกตัวนี้นะคะ เป็น K ประจุบวก จะไปรวมกับ OH ลบ CN ลบตัวนี้จะไปรวมกับ H บวก กลายเป็น KOH กับ HCN ค่ะ KOH คือเบสอะไรคะ เบสแก่เก่งมากค่ะ HCN ใช่กรดแก่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เขาเป็นกรดอ่อนค่ะ เบสแก่กับกรดอ่อนรวมกันได้ เกลือเบสค่ะ เก่งมากค่ะ เอาใหม่นะคะ ข้อนี้ค่ะ Fe 3บวกกับ Cl ลบค่ะ บวกจะไปจับกับลบค่ะ เพราะฉะนั้น Fe 3บวกบวกกับ OH ลบค่ะ และ Cl ลบจับกับ H บวกค่ะ กลายเป็น FeOH 3 และกลายเป็น HCl ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเบสอะไรคะเนี่ย เบสอ่อนค่ะ ตัวนี้เป็นกรดอะไรคะ เป็นกรดแก่ค่ะ กรดแก่กับเบสอ่อนรวมกันเป็นเกลืออะไรคะ เป็นเกลือกรดค่ะ อะไรแก่ตัวนั้นจะกลายเป็นเกลือนะคะ ส่วนตัวนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นยังไงนะ ไหนดูซิเขาเป็น K บวกบวกกับ OH ลบ มี OH ลบและเป็นหมู่หนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นเขากลายเป็นเบสอะไรคะ เบสแก่ค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น Cu 2บวกค่ะ กับ SO4 2ลบค่ะ Cu 2บวกรวมกับอะไรคะ Cu 2บวกจะไปรวมกับ OH ลบค่ะ และ SO4 2ลบจะไปรวมกับ H บวกค่ะ ได้เป็น CuOH ห้อย2และตัวนี้คือ H2SO4 Copper Hydroxide Copper 2 นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นเบสอะไรคะ เป็นเบสอ่อนค่ะ ตัวนี้ท่องแล้วใช่ไหม เป็นกรดแก่ค่ะ กรดแก่กับเบสอ่อนรวมกันเป็นเกลือ เกลือกรดค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ Reflective ค่ะ บอกสิ่งที่นักเรียนสงสัยในวันนี้คนละหนึ่งสิ่งค่ะ เกลือที่เรารับประทานเป็นเกลือกลางใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรดแก่หรือเบสแก่นะคะ เมื่อนำไปผสมกับกรดอ่อนหรือเบสอ่อน เกลือชนิดนั้นจะระบุตรงตามตัวที่แก่นั่นเองค่ะ นำไปใช้กับเรื่องไหนได้บ้าง นำไปใช้กับเคมีในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เราจะได้รู้ว่าเกลือชนิดไหนเป็นเกลือกรด เกลือเบส หรือเกลือกลางนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ และมาพบกันใหม่ใน เคมี on Demand คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย